สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับความประทับใจนะครับ ของเพื่อนๆสมาชิกที่เข้าไปใช้บริการในศูนย์บริการของรถยนต์ในประเทศไทยนะฮะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเพื่อนๆประทับใจยี่ห้อไหนมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นการโหวตเฉพาะในช่องนะครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกที่อยากจะโหวตนะครับ ก็เข้ามากด Subscribe นะครับ เข้ามาติดตามของช่องกันณ์ เรสซิ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีแบบสอบถามเข้าไปสอบถามนะครับ จะมีหัวข้อสอบถามค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ไวๆนี้นะครับการการโหวตแบบรูปแบบใหม่นะครับ ก็จะส่งไปให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ตอนนี้ก็โหวตกันแบบเก่าก่อนเนาะ เอาแบบชอบที่สุดก่อนนะครับ มาดูที่อันดับห้าก่อนนะครับ อันดับห้าผมขออนุญาตจัดไว้ที่สามยี่ห้อนะครับ มาเริ่มต้นที่ยี่ห้อแรกนะครับ อันดับห้าก็คือ Mazda นะครับ ตัว Mazda เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลก แล้วก็การออกแบบดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงนะฮะ ถือว่าอยู่ในระดับเรียกว่าสูงเลยนะครับ เป็นแบรนด์ที่ถือว่าสูงเลย การออกแบบเนี่ยได้รับความยอมได้รับการยอมรับนะครับจากทั่วโลกนะฮะ แน่นอนสำหรับ Mazda นะฮะ แล้วไวๆนี้นะครับ Mazda ก็จะมี การออกแบบร่วมกันกับทาง Isuzu นะฮะ ทางฝั่งรถกระบะนะฮะ ทางฝั่งรถกระบะ ก็คือทางทาง Isuzu นะฮะ เขาก็จะเก่งทางด้านพวกรถกระบะ พวกเครื่องดีเซล common rail อะไรพวกนี้นะฮะ และนึกภาพดูถ้าเกิดว่าทาง Isuzu กับ Mazda รวมกันได้นะครับโอ้โห มันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆสมาชิกน่าจะได้เข้าไปใช้บริการของทาง Mazda มากขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไหล่หลายๆชิ้นน่าจะได้ใช้ร่วมกันกับรถ Isuzu นะครับ สำหรับแบรนด์ Mazda ตอนนี้ก็ปรับรูปร่างหน้าตานะครับ มีธีมของเขาต่างหากเลยนะฮะ ก็ดูแตกต่างจากทุกยี่ห้อแน่นอนนะสำหรับแบรนด์ Mazda นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ย ตอนนี้น่าจะเป็นอยู่ในกลุ่มของผู้นำนะครับ อยู่ในกลุ่มผู้นำเลยรถรถเก๋งรถนั่งส่วนบุคคลอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็น รถ Mazda เนี่ยหายห่วงนะครับ ถือว่าดีมากๆนะฮะ ทีนี้มาดูแบรนด์ต่อมานะครับ ที่อยู่อันดับห้าเหมือนกันนะครับ ที่จัดอันดับอยู่ที่อันดับห้าเหมือนกันก็คือ แบรนด์ของ Nissan นะครับ แบรนด์ของ Nissan ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่นะฮะ ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่มากนะฮะ อันดับถ้าถ้าคิดในอันดับโลกนะฮะ ถ้าคิดในอันดับโลกเนี่ย ก็ถือว่ามีเป็นกลุ่มที่มีเงินทุนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แต่ว่ามูลค่าของแบรนด์นะพูดถึงว่าอาจจะอาจจะแพ้ทาง โตโยต้า เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความร่ำรวยแล้วนะฮะ นิสสันเนี่ยรวยไม่แทบจะไม่แพ้ใครเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ไปไล่ซื้อยี่ห้อต่างๆเข้ามานะฮะ ที่เห็นก็ตอนนี้นิสสันก็ซื้อทางมิตซูแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นมากๆสำหรับรถนิสสันนะครับ ที่จัดสู่อันดับห้านะครับ อันดับห้าอีกแบรนด์หนึ่งก็เป็นแบรนด์เชฟโรเลตนะครับ ตัวเชฟโรเลตเองก็ถือว่าตอนนี้นะฮะจับมือกับหลายๆประเทศนะครับ ก็จะเป็นทางประเทศจีนเป็นหลักนะครับ การออกแบบก็ประเทศจีนเป็นหลัก แล้วก็ทางอินโดอเมริกาใต้อะไรพวกนี้นะฮะ การออกแบบก็อย่างตัวนี้ฮะที่เราเห็นเป็นเชฟโรเลต แคปติว่าฮะรุ่นตัวใหม่นะครับ ก็เป็นรถ รถรถขนาดกลางนะฮะรถขนาดกลางเจ็ดที่นั่งนะฮะ ก็ข้อดีของมันนะครับข้อดีของการที่ทางทางเชฟโรเลตได้ไปจับมือกับหลายๆที่นะฮะก็ ทำให้รถเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีอะไหล่แบบชนิดว่าเรียกได้ว่าบานเบอะเลยนะฮะหาง่ายอะไหล่จะหาง่ายขึ้นมากเลยนะครับสำหรับ แบรนด์เชฟโรเลตนะครับ ทีนี้มาขยับมาสู่อันดับสี่นะครับอันดับสี่ที่ครองใจความประทับใจกับเพื่อนๆสมาชิกไว้นะฮะก็คือ Ford นะครับ อันดับสี่แบรนด์ Ford เนี่ยแบรนด์ Ford อ่าถ้าถามกันเรสซิ่งนะกันเรสซิ่งค่อนข้างจะชอบยี่ห้อ Ford มากๆนะครับเพราะว่าการบริการของของยี่ห้อ Ford เนี่ยถือว่าผมว่าดีที่สุดเลยแหละในความรู้สึกผมนะครับเพราะว่าเข้าไปเนี่ยการพูดคุยนะครับการพูดคุยก็ถือว่าดีการแนะนำถือว่าดีนะครับแล้วบริการช่วงช่วงนี้นะฮะการบริการเกี่ยวกับทางด้านเทคนิคนะฮะทางด้านเทคนิคทางด้านช่างทางด้านอะไรพวกนี้สมัยก่อนนะโอ้โหลำบากมากนะก็คือช่างอาจจะอาจจะไม่ค่อยมีความชำนาญนะครับเพราะรถเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆนะฮะแต่เดี๋ยวนี้คือช่างก็เก่งนะครับช่างก็เก่งให้ข้อมูลทางด้านเทคนิคก็ถือว่าดีมากนะครับรถ Ford ก็ ถือว่าบริการประทับใจค่อนข้างจะมากนะครับ ก็อยู่ที่อันดับสี่สำหรับโหวตที่เพื่อนๆสมาชิกโหวตเข้ามานะครับสำหรับแบรนด์ Ford นะฮะ ทีนี้มาสู่แบรนด์ต่อมานะครับอยู่ที่อันดับสาม อันดับสามก็คือ Mitsubishi นะครับ ยี่ห้อ Mitsubishi เนี่ยถือว่ามีศูนย์บริการโอ้โหค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในประเทศไทยเนี่ย เรียกได้ว่า มีอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยมีทุกจังหวัดแน่นอนนะครับแล้วก็อำเภอใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามีมีครบทุกที่นะฮะศูนย์บริการเนี่ยกระจายตัวอยู่ทุกที่แล้วก็การบริการถือว่าก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะเพราะว่าเข้าไปที่ที่มิซูเนี่ยก็ได้รับ การบริการที่ดีนะฮะการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมด้วยนะครับแล้วก็ คือเราอยากอยากทำอะไรได้แทบจะได้หมดทุกอย่างนะฮะสำหรับมิซูเนี่ยการทดลองขับนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ สอบถามต่างๆนะเพราะหลายๆยี่ห้อนะฮะบางทีอย่างสมมุติแบรนด์ใหญ่ๆได้หลายเจ้าอะว่าเลยนะฮะเราอยากทดลองขับรถอย่างเงี้ยเวลาเซลล์เขาไม่ค่อยว่างเขาก็ไม่ค่อยพาไปนะฮะแต่ทางมิซูไม่เป็นอย่างนั้นนะครับมิซูบริการค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ถึงขั้นว่าบริการถึงบ้านเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าแจ๋วนะฮะสำหรับแบรนด์มิซูนะครับ มาถึงอันดับสองนะฮะที่เพื่อนๆสมาชิกโหวตเข้ามานะครับก็คือ แบรนด์ โตโยต้า นะครับ แบรนด์ โตโยต้า เนี่ยพูดถึงว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่นะครับศูนย์บริการก็ดีมากๆนะครับการบริการก็ถือว่าอยู่ในระดับเรียกว่าขั้นเทพเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ศูนย์บริการของ โตโยต้า ค่อนข้างจะเรียกว่าใหญ่มากๆนะครับเรียกว่าใหญ่มากๆอันนี้ถ้านับเฉพาะแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะตัวเรียกว่ามูลค่าของโลโก้นะฮะ ถือว่าสูงที่สุดนะฮะถือว่าสูงที่สุดก็ย้อนไปสักปีสองปีสามปีที่แล้วเนี่ยติดหนึ่งในสิบเลยนะฮะแบรนด์เฉพาะตัวแบรนด์นะครับแต่ตอนนี้น่าจะเป็นพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู พวก Benz แซงขึ้นมาหน่อยๆนะครับแต่ว่าทาง โตโยต้า ก็ไม่ได้ปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปนะฮะก็รู้สึกว่าจะเริ่มเข้าไปร่วมกับทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะก็เป็นการจับมือกันระหว่างแบรนด์ยักษ์ใหญ่กับแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับในการที่จะออกแบบร่วมกันอะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่บริการดีอันดับต้นๆของโลกตลอดนะฮะสำหรับสำหรับแบรนด์ Toyota นะครับ มาสู่อันดับหนึ่งนะครับที่ครองใจเพื่อนๆสมาชิกในเพจของกันเรสซิ่งนะครับก็คือแบรนด์ Isuzu นะครับ Isuzu เนี่ยถ้าพูดถึงในประเทศไทยนะครับน่าจะน่าจะหาเจ้าอื่นเนี่ย เข้ามาล้มยากน่าดูนะครับเพราะว่าค่อนค่อนข้างจะเป็นเรียกว่ามีความเป็น local นะครับมีความเป็นเป็นเฉพาะนะเป็นความเฉพาะกลุ่มมากๆนะครับ อย่างอย่างรถกระบะนะฮะในประเทศไทยเนี่ยถ้าถามว่าของของ Isuzu เนี่ยมันมันมันลงตัวหลายๆจุดเลยนะนะฮะสำหรับคนไทยเนี่ยชอบชอบยี่ห้อ Isuzu อยู่แล้วนะฮะมันลงตัวได้หลายส่วนนะฮะการออกแบบวิสัยทัศน์การขับนะฮะเรื่องของเทคนิคทางด้านการช่างอะไรพวกนี้นะฮะทางการเลสซิ่งชอบมากเลยทางทาง Isuzu นะเพราะว่าทางเรานะเดาใจเดาใจรถง่ายอ่ะนะเราคือเราได้มานะฮะเราก็รู้ว่ามันดูแลยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับทางด้านเทคนิคการซ่อมนะครับคือ Isuzu เนี่ยตอนนี้คือเขาอัดเฉพาะรถกระบะนะฮะรถกระบะรถบรรทุกอะไรพวกนี้นะฮะเรื่องความชำนาญเฉพาะเรื่องเนี่ย Isuzu ก็เลยมีความชำนาญสูงมากนะฮะเพื่อนๆสมาชิกอาจจะมองในในจุดเนี้ยคือเดินเข้าไปเนี่ย คือเราถามคำถามไหนเขาตอบแล้วได้หมดทุกเรื่องนะครับเรื่องแบบเอ๊ะมันสั่นนะตรงนั้นมันสั่นแบบแบบไหนนะฮะบอกเขาเขายกรถขึ้นปั๊บจับคอมพิวเตอร์นี่ทราบเลยนะจริงๆจับทุกยี่ห้อจับได้ทุกยี่ห้อแต่ว่าสังเกตว่าทางช่างของ Isuzu เนี่ยจะเทพกว่ากว่าคนอื่นเขานิดๆนะฮะเพราะว่า เพราะว่าค่อนข้างจะค่อนข้างชำนาญเรื่องของรถกระบะเป็นหลักนะครับ อ่าทีนี้เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้จัดอันดับอยู่ในอยู่ใน list นี้นะฮะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนแรกว่าจะจัดเป็นอ่ารถกระบะอย่างเดียวนะครับก็จะมีรถเก๋งนะฮะค่ายที่เป็นรถเก๋งล้วนๆเลยก็จะมีอ่าของ Honda นะครับศูนย์บริการ Honda ตอนนี้เนี่ย ถ้าเอาถ้าเอาอ่าในส่วนของของการการบริการทางด้านหน้าโชว์รูมนะครับผมถือว่าโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับอ่าแต่ว่าถ้าถ้าเรื่องของทางบริการซ่อมก็อาจจะแออัดนิดนึงนะครับเพราะว่าเพราะว่าทางด้านช่างทางด้านอะไรเขารถเขาใช้เยอะนะฮะช่างเลยนั่น แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะฮะเป็นแบรนด์ Suzuki นะครับแบรนด์ Suzuki เนี่ยจากที่จัดอันดับอันนี้เป็นเป็นทางด้านวิชาการเลยนะฮะเอามาจากทางไทยรัฐนะฮะที่ที่จัดอันดับเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ย ซูซูกิขึ้นมาถึงอันดับต้นๆเลยนะฮะอันดับสองอันดับสามเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการทำทำโพลที่จริงๆอ่ะไม่ไม่ใช่ทำโพลแบบแบบโหวตแบบเรานะฮะ ก็น่าจะเป็นการบริการของทาง Suzuki เนี่ยพูดถึงความซับซ้อนของตัวงานไม่น่าไม่น่าจะมีเยอะนะเพราะเพราะรถ Suzuki มีไม่มีไม่กี่รุ่นนะครับมีไม่กี่รุ่นความชำนาญความรู้จริงของช่างเนี่ยก็เลยสูงมากนะครับและเซลล์บริการดีฮะบริการดีสุดๆเลยของทางอ่า ซูซูกินะครับก็คืออย่างที่ผมแจ้งอ่ะว่าอยากจะ ไปลองขับไปอยากทราบเรื่องไหนนะฮะเขาพาไปลองขับได้จริงๆเลยสำหรับซูซูกินะฮะก็ ถือว่าสร้างรุ่นตำนานออกมาได้หลายรุ่นแล้วนะฮะอย่างตัวซูซูกิสวิฟเองก็ถือว่าเข้าขั้นรถเก๋งอีโก้คาร์ตำนาน รุ่นหนึ่งเลยนะของของประเทศไทยนะผมยกให้เป็นรุ่นตำนานเลยเพราะว่าทำอีโก้คาร์แต่ราคาไปนู่นนะฮะเบียดซิตี้คาร์ได้เฉยเวลาเป็นมือสองนะสวิฟสุดยอดนะครับ อ่าก็เป็นการจัดลำดับเฉพาะกลุ่มอของเรานะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่อยากร่วมโหวตก็ฝากกดติดตามช่องกันเรสซิ่งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบสอบถามเข้าไปให้นะครับช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นการโหวตแบบธรรมดาปกตินะฮะคือชอบว่า ถามว่าชอบอะไรที่สุดเท่านั้นนะครับแต่เร็วๆนี้ก็จะมีการโหวตแบบใหม่นะครับก็จะเป็นการโหวตแบบเชิงวิชาการแต่ก็จะไม่ทำอะไรยุ่งยากนะครับ ยังไงขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ